ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็ยืนอยู่เกาะกลางถนนของสะหวันนะเขตนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูเซเว่นที่เพิ่งเปิดใจกลางแขวงสะหวันนะเขตนะครับ เซเว่นเปิดใหม่ครับ เพิ่งเปิดได้ไม่นาน นี่ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าข้างในของเซเว่นที่ สปป. ลาวเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเซเว่นแห่งนี้เนี่ย ได้ยินเขาบอกว่าเปิดประมาณสัก 2-3 วันที่ผ่านมานะ เดี๋ยวไปดูกันทุกคนว่าข้างในจะเป็นยังไง ซึ่งถนนเส้นนี้ก็เขาเรียกว่าถนน R1 นะ เออ ถนน R1 นะทุกคน ไป Let's go จะมีเป็นยังไงไปดูกัน โอ้ ข้างหน้าก็มีแบรนด์ต่างๆ นะครับ ที่มา เขาเรียกว่าอะไร มาวางขายเนาะ ดู
Oh, boy, you give me.
โอเค ผมจะต้องพาทุกคนไปเดินดู เหมือนกันหมดเลยทุกคน เซเว่นอีเลฟเว่นสบายดี นี่ของ CP มีทุกอย่าง เดี๋ยวจะมาดูราคากัน อะไรนะที่ผมเคยกิน เดี๋ยวนะ ทุกคนสังเกตไปด้วยกันนะ แหนมไหมเนี่ย อยู่ที่ประเทศไทยประมาณ 20 บาท นี่ก็เป็นฉลากของภาษาลาวนะ เห็นไหม แหนม อันนี้ชิ้นหนึ่ง 22,000 กีบ 22,000 กีบ โอเค แล้วก็อะไรอีกนะที่ผมซื้อกินที่นู่น อันเนี้ยอยู่ที่นู่นน่ะ น่าจะประมาณสัก 20 น่าจะ 29 บาท ที่นี่ 28 28,000 กีบนะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรอีกวะที่ผมซื้อกินบ่อยๆ มีหมดนะ มีน้ำข้าวโพดด้วยนะ น้ำข้าวโพดเนี่ย อ๋อ นี่เป็นฉลากภาษาลาวนะครับ ที่แปะสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทยเนาะ ก็จะเป็นฉลากแปะเนี่ย มันต้องอย่างนี้ถูกต้อง ถ้าจะให้แบบบริษัทต้นทางผลิตนี่คือมันก็เป็นต้นทุนอะ เออ ก็ให้ความรู้แก่ผู้บริโภคนะครับ บิง สินค้า มีทุกอย่างเลยทุกคน เนี่ยถูกสุดก็คือเบียร์ มาม่าเดี๋ยว อันเนี้ยอยู่ที่ประเทศไทยอ่ะมัน ประมาณ48 บาทนะทุกคนผมไม่แน่ใจนะ ที่นี่มันเท่าไหร่อ่ะ 24,000 กีบ นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปขึ้นราคาให้นะตอนเนี้ยน่าจะเรทมันเท่าไหร่ไม่รู้เรทวันนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ นะครับ อันนี้ก็เป็น นมดัชมิล 40,000 กีบนะทุกคนนะ 40,000 กีบ ตรงนี้ก็มีเชลฟ์แบบนี้นะ มีมาม่าเครื่องกดน้ำร้อน เหมือนกันเป๊ะ มี ที่ประเทศไทย นี่ อันนี้คือที่ผมกินตลอดนะครับ นี่ทุกคน นี่เลยผมกินตลอดอันเนี้ย 11,000 กีบทุกคน ที่นู่น10 บาทนะครับเซเว่นที่ผมซื้อกินเนี่ย10 บาท10 บาทเดี๋ยวค่อยซื้อ เดี๋ยวค่อยซื้อเนี่ย10 บาท 11,000 กีบก็ประมาณสัก ก็10 กว่าบาทแล้วทุกคน นะ ประมาณสัก10-15 บาทประมาณนี้ ถ้าผิด ถูกต้องขออภัยนะครับ แล้วก็มี กาโตะนี่ 9,000 กีบนะครับ กาโตะ เครื่องดื่มกาโตะ นี่ 9,000 กีบ ว้าวแล้วก็จะมี โค้กเนี่ย 10,000 กีบนะต่อ1กระป๋อง แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อใน ร้านค้าที่แบบข้างนอกเนี่ยน่าจะประมาณสัก 12,000 กีบหรือว่า12,000 กีบนะทุกคนเดี๋ยวมาดูเบียร์กัน เบียร์กระป๋องอันนี้คือพี่ FC หลายคนน่าจะถูกใจนี่มีลีโอด้วย เดี๋ยวดูลีโอก่อนว่าที่นี่เท่าไหร่ ทุกคนเนี่ย อันนี้คือลีโอ 18,000 กีบนะครับ ขนาด330 มิลลิลิตรแล้วก็จะมีเบียร์ลาว นะเบียร์ร้านช้างเบียร์ลาวโกล มีหลายผลิตภัณฑ์นะ สุดยอด ทุกคนผมก็ซื้อ น้ำออกมาแล้วนะ ก็จะมีช่องรถจอดนะครับตรงนั้นก็จะเป็นช่องจอด มอไซค์ เหมือนกันเป๊ะเหมือนที่ประเทศไทยเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ATM นะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนก่อนนะ ว่าจริงๆก็ไม่อยากจะ ถ่ายเยอะนะครับ เพราะว่าเราก็เกรงใจเขาด้วย นะครับ ไม่อยากจะเข้าไปถ่ายอะไรแบบ มากมายเนาะเพราะว่าเซเว่นเนี่ยก็เป็น จริงๆในสะหวันนะเขตนะครับ มีสาขาแรกอะที่เปิด ตรงเซโนนะครับเซโนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสะหวันนะเขตเหมือนกันนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดแรกแต่ว่าจุดนั้นเนี่ย เป็นการเปิดในปั๊มปตทเปิดกับปั๊มปตท จริงๆ ตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นที่แรกก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นเปิดเป็นแบบไม่ได้เกี่ยวกับปั๊มปตทอ่ะเป็นสาขาที่แบบเปิดเดี่ยวๆที่ไม่เกี่ยวกับปตทคุณนะ <laughs> เป็นคำพูดที่แบบเท่เปิดเดี่ยวๆไม่เกี่ยวกับปตท <laughs> ก็กว้างนะครับ ขนาดใหญ่พอสมควร โอ้สุดยอด ถามว่าคนเยอะไหมผู้คนเนี่ยมาเรื่อยๆ เท่าที่ผมดูราคานะครับ เท่าที่ผมดูราคาเนาะ สินค้าแต่ละสินค้าเนี่ยรู้สึกว่าราคามันเนี่ยก็จะ ราคาถูกกว่าตามร้านขายของชำหรือว่าร้านขายที่อื่นนะ ประมาณนี้ นะอย่างเช่นโค้กกระป๋องหนึ่งเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะราคา เท่าไหร่ไม่รู้10,000 กีบประมาณนี้นะครับ ผมก็ลืมแล้วเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าร้านข้างนอกเนี่ยมันจะอยู่ที่12,000 กีบนะครับ ก็จะห่างกันไม่มาก นะครับ แล้วก็สินค้าถามว่ามันแพงกว่าที่ไทยไหม ถ้าคิดเป็นเงินบาทอะนะ แน่นอนมันต้องแพงอยู่แล้ว แพงเพราะว่าหลาย ๆ อย่างทุกคนในเรื่องของการขนส่ง หรือว่าการ เขาเรียกว่าอะไรอะภาษีต่างๆนำเข้าอะนะ มันก็ต้องแบบมีการบวกเพิ่มอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่แปลกนะครับ แต่ก็ถามว่าถูกกว่าในร้านสะดวกซื้อในลาวไหมถูกกว่า นะสำหรับผมที่ผมเดินดูเนี่ยถูกกว่าแน่นอนยังไงก็ถูกกว่า นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าสินค้าของเซเว่นเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ ต้องใช้คำว่าควบคุมอ่ะ ถ้าเกิดว่าพนักงานจะไปขายเกินสมมุติราคา10 บาทจะไปขาย11 12 บาทเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกปะเพราะว่าอยู่ในระบบหมดแล้วนะครับ ต้องขายตามราคาที่ระบุเอาไว้ในฉลากเท่านั้น อันนี้ก็ เป็น เรื่องที่มาตรฐานนั่นแหละ นะครับ ก็ดีในมุมมองของผมนะครับ ถามว่าเปิดเซเว่นแบบนี้ดีไหมผมเนี่ยอยากให้เปิดเยอะๆเลย ดีสุดนะครับ ดีดีเพราะอะไรคือหนึ่งละคนที่เขามาเที่ยวเนี่ย อย่างน้อยนะเขามาพักที่สะหวันนะเขต เขาจะหิวตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็ออกมาซื้อที่เซเว่นได้เพราะว่าเซเว่นที่เนี่ย มันก็เปิดตลอด24 24 ชั่วโมงเหมือนกัน ก็นั่นแหละเป็นข้อที่ได้เปรียบกว่าร้านค้าอื่นๆเนาะซึ่งร้านค้าอื่นเนี่ย3 ทุ่มอ่ะปิดเข้านอนมันเหลือแต่ร้านแบบ ร้านอาหาร ก็อาจจะปิดดึกหน่อย ร้านกินดื่ม ร้านเหล้าอะไรก็ปิดดึกหน่อยนะครับ แต่ว่าเซเว่นเนี่ยก็จะ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเนาะ เมื่อกี้ดูในป้ายก็เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะทุกคน โอ้ สุดยอด นี่คือเซเว่นสาขาแรกในนครไกรสร พรหมวิหาร หรือในตัวแขวงสะหวันนะเขตนะครับ สาขาแรกของแขวงสะหวันนะเขต ที่อยู่ในตัวแขวงจริงๆ นะทุกคน โอ้ สุดยอด ข้างหน้าก็มีบูธแบรนด์อื่นๆ นะครับ มาโปรโมทสินค้าของตัวเองเนาะ เป็นอะไรวะ หายใจไม่ทั่วท้องแล้วพูดกระอึกกระอักแล้ว สงสัยหิวข้าวว่ะทุกคน เริ่มพูดแบบกระอึกกระอักแล้วตอนเนี้ย เริ่มหิวข้าวแล้วเบิ่งทรงนี่ <laughs> เนี่ย ผู้คนก็แบบมาเรื่อยๆ นะทุกคน คนก็หลายเนาะ มื้อเปิดแรกๆ นี่ก็น่าสิคนเต็มแหละ แต่บ่าวสตีฟเพิ่งได้มามื้อนี้นะ โอเค ว้าว จากนี้หาสถานี หรือว่าคิวรถสะหวันนะเขตนี่ก็ค่อนข้างไกลพอสมควร หลายกิโล บ่าวสตีย่างประมาณ 3-4 กิโลนะ ย่างมาถึงเนี่ย ทุกคนคิดดูนะ ผมเดินจาก บขส. สะหวันนะเขตมาถึงนี่ มาถึงเซเว่นนะ <laughs> สุดจริง แล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับยังไงล่ะทีนี้นะ โอเคทุกคน คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ผมอยู่ในสะหวันนะเขตนะครับ ก็ไม่ได้กลับไปหาแม่เนาะ เพราะว่ากลับมาทำธุระเพียงแค่ 1 วันเอง จริงๆ วันนี้เนี่ยที่ทุกคนเห็นในคลิปที่แบบที่ผมอยู่ในสะหวันนะเขต ก็คือเป็นคลิปวันเดียวกันหมดนะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆ ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย